ครับร้านเขียวเจริญยนต์ก็ได้มาอัปเดตสินค้าอีกแล้วครับ นี่ครับ สินค้ามาลงใหม่อีกแล้วครับ ท่านใดสนใจก็มาเลือกชมดูได้ นะครับ เยอะเลย นะครับมาเลือกชมมาได้ครับ อยู่ตำบลคลองพิไกรครับเขตอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะตามเบอร์โทรนี้นะฮะ แคปทันหรือเปล่า ลองดูครับโครงก็มีมากมายนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับไหวดีจริงๆนะครับมีโครงสยาม
เลยดิ
มีโครงสยามมีอะไรเยอะเลยฮะ
อยู่ให้เลยแล้ว
นี่ครับมาลงใหม่สวยๆเลยหลายตัว ครับมีทางสยามและมีโครงธรรมดา สนใจแบบไหนก็มาเลือกเอานะครับ โครงมีเยอะแยะ นะครับสนใจรายการไหนก็โทรสอบถามได้โครงเริ่มต้นจาก 4,000 ขึ้นไปนะฮะ นะครับ RT 110สวยๆเลย นะครับ จะซื้อยกชุดหรือจะซื้อแยกก็ทักเข้ามาคุยกันได้นะฮะ สยามพัฒน์ครับมีตอนนี้มีหลายตัว ก็อาจจะหมดไปทุกวันนะฮะเพราะขายกันทุกวันโทรมาสอบถามกันได้เรื่อยๆ นะครับ เครื่องก็วางเต็มเลย โอ้โหนี่ครับสองฝั่งนะฮะ สองฝั่งหน้าร้านเต็มหมด อัดแน่นไว้ให้กับลูกค้าได้มาเลือกชมกัน แน่นมาก ครับ เยอะ ยันท่อซิ่งนะฮะ ท่อซิ่งก็นะครับมาเลือกแล้วก็มีเครื่องเก่า เครื่องใหม่ก็มีขายนะครับพี่น้อง พร้อมอะไหล่นะฮะหิ้วกลับบ้านได้เลย นะครับ RT 140นะฮะเข้ามาแล้วแล้วก็ยันมา YM เนี่ยนะฮะ RT 110พัดยันมา LM YM RT 120พัด นะครับมีเยอะแยะเลยมาเลือกชมกัน นะครับ ครับแล้วก็บางโคนนะฮะ บางโคนก็มีครับเยอะเลยแล้วก็ จะเป็นบางโคน TTK นะฮะรุ่นใหม่นะฮะอยู่บน นู่นด้านบนนะฮะเยอะเลย เข้าได้ แล้วก็มีโครงใหม่นะครับ โครงใหม่โครงตานกนะครับเครื่องใหม่ฮะแกะกล่อง มีพร้อมลูกค้าเพียบเลย นะฮะบางคนอยู่ด้านบน TTK รุ่นใหม่ นะครับ เครื่องก็ทะลุหลังบ้านนะฮะเยอะมาก อะไรก็เพียบครับมาเลือกชมกัน อะไรเก่ามือสองก็มีนะฮะอะไรเก่ามือสองอะไรถอด นะครับนี่เครื่องทะลุหลังบ้านเลย เต็มหมด ก็นะครับมาเลือกชมกันพี่น้อง สนใจรายการไหน จะเอาแบบไหนมาเลือกชมกัน เรามีความอะไรยังแกะให้นะฮะ จะเป็นด้านไหนก็ แกะได้ทุกอย่าง นะครับ มีเยอะแยะเลย นะครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ